สวัสดีค่ะ สวนป่านันทวันการเกษตรค่ะ ตอนนี้มาอยู่ป่าบ้านปะโคค่ะ พร้อมกับอันหมู่ชื่อว่าคุณจันทร์คนสวยกับอีหล่ายังก่อ
นัชชาจ้ะ
น้องนัชชาค่ะ หรือน้องน้ำชานะคะ วันนี้ดูนะคะบรรยากาศค่ะ อันหมวกกะมา มาพร้อม อย่าฟ้าวเด้อเห็ด อย่าฟ้าวเด้อ ผู้ใดก็อย่าฟ้าวเก็บเด้อ คุณนกเห็นเห็ดแล้ว บ่แม่นคุณนก คุณนายจันทร์คนสวยเห็นแล้ว พี่น้องตามมา ตามมา เพีย เพีย นี่ป่าเห็ดบ้านปะโค พุ้นน่ะ สมาชิกตั้งสามโต ดูนะคะ นี่เห็ดเป็นอย่างนี้นะคะ พี่น้อง นี่ป่าเห็ดของ เอาก่อนแนะนำคนที่เห็น สวัสดีค่ะ บายบายค่ะแม่ เอ๊ะ นี่คือคุณนายจันทร์คนสวยนะคะ บ้านกำลังสร้างโมเดิร์น แล้วบัดนี้นี่ คุณนายจันทร์อาสามา มาเบิ่งเห็ด พุ้นน่ะ เบิ่งสักขีพยานน้องน้ำชา อันข้างหลังใครเอ่ย
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม ข้างหลังคุณเนี่ย
ดองแดง
ดองอะไรนะ
ดองแดง
เป็นตาดองแดง เป็นตากินใส่ตำบักหุ่งดีแท้ นี่พี่น้องจ๋า เอาโบกมือโบกมือ นี่ นี่ เอาเก็บเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ ภาพสดๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เบิ่ง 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 นี่ นี่ เซียนค่ะ เซียน อีแม่ตู้ อีแม่ตา บ้านนั่น เบิ่งเอาเด้อ เขาเจ้าเก็บเห็ดละโงก คุณนกเก็บเห็ดไตเบี้ย <laughs> นี่ของคุณนก เออ ไปค่ะ มีอีกอยู่ปะ อุ้ยอุ้ย เขาลืมเอาไม้เฮา ถือกันมาตั้งโดน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ไม้ลูกอยู่ไส ลูกถิ่มไม้ไว้ไส ไม้เฮาอ่ะ โอ้ย บ่เห็น เอา เดี๋ยวบ่เป็นหยัง ตื่นเต้น ถิ่มไม้หาไม้ ทางนี้ค่ะพี่น้อง ลัดเลาะ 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 นี่ค่ะป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดนะคะ ใส่ค่ะ จันขา จันขา ดู ดู พี่น้องคะ นี่ค่ะ อย่าฟ้าว ยิ้มสวยๆ ก่อน ยิ้มสวยๆ ก่อน ฮิ้ว ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เอ๊ะ อ่ะ เอาสวยๆ จ้า สวยๆ นี่ เอานี่กระตาค่ะ ซอยกันหา พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเห็ดละโงกเลี้ยงสุดโปรดเลยค่ะ ป่าให้ของดี ป่าให้ของดี โบก โบกหน่อย โบกหน่อย เยี่ยมเลย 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 สังเกตนะ คุณนกย่านหลงป่าใส่เสื้อสีแดง แดงกว่าเซียนเขาอีก เซียนเขายังเล่นสีชมพู หิ้วกระตานำก้นเซียนก่อนบัดเนี่ย ไป ไป ไป
แม่ใหม่
สะอีหลาได้จังไหนนัชชา นี่ฝีมือนัชชานะคะ ก็ไม่ด้อยไปกว่าแม่จันนะคะ นี่เลยได้ฮอดเห็ดเผิ่ง พี่น้องคะ สวนป่านันทวัน ขอไอ้อำลาพาจากไปก่อน เดี๋ยวเห็ดอีกหมู่หนึ่งเดี๋ยวสิบอกนะคะ ปากยังบ่แดง สงสัยปากยังบ่แดง เขาว่าถ้าปากแดงสิได้เห็ดหลายพะนะพะนะ เบิ่งคุณนายจันนั่น เห็นบ่ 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 ปากเขาแดงนะคะ เขาถึงหาเห็ดหมัน <laughs> ข่อยสิทาปากข่อยก่อนนะ ซ้ำนี่เด้อ สวัสดีจ้า